妈给你介绍对象，长得帅吗？他家里有车有房，长得帅吗？他事业辉煌，长得帅吗？长得帅吗？只剩他的身子，脸拿不了饭吃。我只要他脸上发光，和他生个 baby 会长得超靓。我只想问他长得帅吗？长得帅吗？帅不帅都受气，还不如就找个帅的。
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะ คลิปเพลงขอแค่หล่อก็พอของชื่อปล่อยไปทั้งใน TikTok แล้วก็ใน Facebook นะคะ กระแสดีมากๆเลยนะคะ มีคนบอกเราชื่อคะมาสอนหน่อยว่าพูดว่าอะไรบ้างนะคะมีคำศัพท์ที่น่าสนใจแบบไหนนะคะ วันนี้เราชื่อส้มก็เลยมาทำคลิปสอนให้ค่ะ เรามาดูประโยคแรกกันเลยนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจที่เขาบอกว่ามาม่าเกหนีเจียเชาตุยเสียงนะคะมาม่าเกหนีเจียเชาตุยเสียงนะคะมาม่าคุณแม่เกหนีนะคะ จะทำอะไรให้กับเธอเจียเชาเจียเชาแปลว่าแนะนำนะคะ ที่นี่แนะนำตุยเสียงตุยเสียงถ้าเพิ่งเรียนภาษาจีนใหม่ๆเนี่ยคำนี้อาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ถ้าเราชื่อเปลี่ยนจากตุยเซียงเป็นหนานเผิงโหยรู้เลยใช่ไหมว่าจะแนะนำแฟนให้กับลูกสาวนะคะ ทีนี้ตุ้ยเซียงคืออะไร ตุ้ยเซียงก็คือคู่ครองนั่นเองนะคะคำนี้จะเจอใน เอช เค ประมาณระดับ สี่ ขึ้นไปนะคะ เพราะตุ้ยเซียงเนี่ยจะใช้แทนนานเผิงโหยหรือว่าหนุ่ยเผิงโหยก็ได้นะคะ แปลว่าคู่ครองนั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้มาม่าเกหนีเจียเชาตุ้ยเซียงก็คือเดี๋ยวแม่เนี่ยจะแนะนำนะคะผู้ให้กับเธอเอง เพราะว่าลูกสาวเป็นผู้หญิงใช่ไหมอ่า ตุ้ยเซียงตัวนี้ก็แทนหนานเผิงโหยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีลูกชายนะ ตุ้ยเซียงตัวนี้ก็จะแทนหนุ่ยเผิงโหยนั่นเองนะคะ ก็ส่วนประโยคที่สองนะคะ คุณแม่บอกว่าชื่อเย่ฮุยหวงชื่อเย่ฮุยหวงนะคะชื่อเย่ก็คือหน้าที่การงานนะฮุยหวงถ้าหนูไปเปิดใน dictionary นะคะ เพื่อนๆจะเจอนะคะคำแปลแปลว่ารุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาล เอ ทีนี้พอแปลเป็นภาษาไทย หน้าที่การงานรุ่งเรือง รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล มันก็ดูไม่ค่อยเข้ากันถูกไหมแล้วมันก็จะดูแบบทางการเกินไปนะคะ เราชื่อเลยแปลในคลิปให้ว่าหน้าที่การงานเป็นไงดีเลิศแม่ก็ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะคะ ก็จะใช้คำว่าชื่อเย่คุยหวงชื่อเย่คุยหวงนั่นเองนะคะ ประโยคถัดไปค่ะ ที่บอกว่าจื่อฉานทาเตเชินจื่อนะคะจื่อฉานทาเตเชินจื่อนะคะ คืออะไรจื่อคือเพียงแต่เพียงแค่ฉานในที่นี้นะคะ คือตะกละนั่นเองนะคะจื่อฉานเธอก็เอาแต่ตะกละอะไรคะทาเตเชินจื่อเชินจื่อเชินจำได้ไหมเชินมาจากคำว่าเชินถีที่แปลว่าร่างกายนะคะเชินจื่อกับเชินถีก็เหมือนกัน ก็คือแบบว่าเธอก็เอาแต่แบบตะกะในรูปร่างหน้าตาของเขา ทีนี้เนี่ยถ้าแปลออกมาเป็นภาษาไทยเนี่ยตะกะแค่รูปร่างหน้าตาเนี่ยไม่มีใครใช้แน่นอนนะ เราช่วยก็เลยแปลในคลิปว่า เธอก็สนใจแต่รูปร่างหน้าตาของเขานั่นแหละนะคะเห็นไหมคำว่าฉานตัวนี้แปลว่าตะกะ ถ้าเกิดว่าเราไปเจอคำว่าจุ๋ยฉาน จุ๋ยคือปาก จุ๋ยฉานก็คือแบบว่าเห็นคนอื่นอยากกินเราก็รู้สึกอยากกินอันนี้คือจุ๋ยฉานนะคะ หรือจะใช้กับเหยียนก็ได้นะเหยียนจีนก็จะพูดว่าเหยียนฉานเหยียนฉานคืออะไรนะคะ คือเห็นคนอื่นเขามีแล้วก็อยากมีบ้างเห็นไหมอ่านี่ก็คือความหมายของคำว่าฉานนั่นเองนะคะ มองแต่รูปร่างภายนอกเนี่ยมันเลียนตังปู้เหลียวฟันชื่อเห็นไหมประโยคถัดไปก็คือเหลียนตังปู้เหลียวฟันชื่อเหลียนก็คือใบหน้าเนี่ยตังปู้เหลียวตังปู้เหลียวในที่นี้หมายความว่าไม่สามารถเอามาเป็นไม่สามารถเอามาเป็นนะคะตังปู้เหลียวฟันชื่อเอามาเป็นข้าวกินไม่ได้นะ เห็นไหมเหลียนตังปู้เหลียวฟันชื่อนะคะคำศัพท์ที่น่าสนใจคือคำว่าตังปู้เหลียวตังปู้เหลียวเช่นนะคะถ้าเราชื่อเปลี่ยนเป็นถ้าตังปู้เหลียว我的丈夫ถ้าตังปู้เหลียว我的丈夫หมายความว่าอะไรถ้าเขาตังปู้เหลียวไม่สามารถที่จะเอามาเป็น丈夫สามีเห็นไหมก็คือเขาไม่สามารถที่จะมาเป็นสามีของฉันได้ เหมือนกันเพราะฉะนั้นเหลียนตังปู้เหลียวฟันชีก็คือใบหน้าเนี้ยเอามากินไม่ได้นะจ๊ะเธอ ก็เป็นคำที่คนไทยก็ชอบใช้เหมือนกันนะคะภาษาจีนก็จะพูดแบบนี้ก็ไปฝึกกันได้นะจ๊ะโอเคและนี่ก็คือสี่ประโยคหลักๆนะคะที่คุณแม่เขาพูดแล้วเราชีก็เอามานะแปลให้เพื่อนๆฟังนะคะสอนกันอย่างละเอียดยิบเลย ทีนี้มาดูจางเตอช่วยมาทั้งเพลงเลยไอ้จางเตอช่วยมาเนี่ยรู้แล้วใช่ไหมว่าแปลว่าหล่อไหมนะคะจางมาจากคำว่าจางเสี่ยงจางเซียงที่แปลว่าลักษณะรูปร่างใบหน้านะคะเราจะเรียกว่าจางเซียงนะทีนี้ก็ใช้สั้นๆว่าจางได้จางเตอช่วยมาช่วยก็คือหล่อนะจางเตอช่วยมามาคือไม้นะคะจางเตอช่วยมาก็คือหล่อไม้ทีนี้เนี่ยไอ้คำว่าเตอเนี่ยเป็นไวยากรณ์นะเตอตี้เตอนะคะถ้าอยากรู้เดี๋ยวติดตามนะคะในไวยากรณ์ของภาษาจีนติดปีกเดี๋ยวลงให้ใน YouTube นะจ๊ะแต่ตอนนี้เอาเป็นภาษาพูดไปก่อนต่อไปนี้ถ้าอยากจะถามว่าหน้าตาเขาหล่อไหมนะคะถ้าจางเตอช่วยมานะคะหรือจะพูดลอยๆไม่ต้องใส่เท้าก็ได้จางเตอช่วยมาสมมติมีเพื่อนมาแบบแกจะไปปิ๊งหนุ่มมาคนนึงอ่ะอยากถามจางเตอช่วยมาจางเตอช่วยมาหล่อไหมหล่อไหมเห็นไหมใช้คำนี้ได้ทีนี้ค่ะคำที่ให้ความหมายเหมือนกับคำว่าหล่อไหมนะคือเหลี่ยช่างฟากวงอ่าฟังทันไหมเหลี่ยช่างฟากวงนะคะคืออะไรเหลี่ยนก็คือใบหน้าถูกไหมเหลี่ยช่างใบหน้าเนี่ยฟากวงฟาก็คือออกไปกวงคือแสงส่องแสงออกไปเพราะฉะนั้นเป็นไงใบหน้ามีออร่านั่นเองนะค เหลียนช่างฟากัวก็ให้ความหมายว่าหล่อนะคะอ่าเหลียนช่างฟากัวใช้กับผู้หญิงได้ไหมใช้กับผู้หญิงได้เหมือนกันเหลียนช่างฟากัวนะคะมีออร่าออกมาจากใบหน้านั่นเองนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะก็คือ长得超亮长得超亮นะคะ长得อย่างที่บอกคือใบหน้านะคะเป็นยังไง 超นะคะ 超ในที่นี้ก็คือแบบโอ้โหเกินออกมาแบบซุปเปอร์เลยนะคะมันคำว่าซุปเปอร์มาร์เก็ต超市超市เห็นไหมซุปเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าซูเปอร์แมนนะคะ超人超人เห็นไหมซูเปอร์แล้วก็ man เพราะฉะนั้นมันแบบโอ้โหมัน超亮นะคะ 亮ตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไปเปิด dict นะคะโดยเฉพาะ Google Dictionary เนี่ยมันจะไม่อ่านว่าเลี่ยงให้กับเพื่อนๆนะมันจะอ่านว่าจิ้งนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะอ่านได้สองเสียงคือจิ้งกับเลี่ยงแต่ในที่นี้ออกเสียงว่าเลี่ยงนะคะเลี่ยงแปลว่า好看好看好看ก็คือไงดูดีนะคะถ้าเพื่อนๆเจอคำว่าเลี่ยงตัวนี้นะคะกับตัวอื่นเช่นเลี่ยงหนุ่ยเลี่ยงหนุ่ยเห็นไหมเลี่ยงหนุ่ยก็คือผู้หญิงที่แบบสวยดูดีหรือว่าเลี่ยงจ่ายเลี่ยงจ่ายก็คือผู้ชายที่แบบหล่อหน้าตาดี长得帅นะคะ脸上发光长得超亮นะคะสามคำนี้แปลว่าดูดีหล่อทั้งนั้นเลยนะคะว้าวสนุกเนอะนะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้เราช่วยทำคลิปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์เอาไว้เยอะๆเลยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราชื่อส้มด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนค่ะเจเจียน